เปิดให้บริการแล้ว BNFC Finance ศูนย์แบรนด์เนมแลกเงินครบวงจรเจ้าแรกในไทย เมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบ นาฬิกา บริษัทแบรนด์เนมฟอร์แคร์ลิสซิ่งจำกัด ผู้บริหารศูนย์แบรนด์เนมแลกเงินครบวงจร หรือ BNFC Finance เจ้าแรกในประเทศไทย นำทีมโดย คุณออนสมฤทัย สางชัยภูมิ ซี อี โอ บริษัท จัดงานเปิดตัวธุรกิจอย่างเป็นทางการ ณ Space Empire Tower ชั้น M ทั้งนี้ได้รับเกียรติจากคุณฟุกเกลิกพลมัสยวานิชขึ้นเวทีร่วมพูดคุยถึงการลงทุนในด้านแบรนด์เนมในแบบของตัวเอง นอกจากนี้ยังมีเหล่าดาราเซเลบอาทิ หมอสอง หรือนายแพทย์นพรัตน์รัตนวราหะ นัทนิสามณี แพทย์หญิงอ่อนอุมาพันธ์อภิวัฒน์ โมชิสุทธิเกียรติจันทรชัยโรจน์ บอมก่อนนัด นันทนาธามน รีมนฤชน นฤชานพัทรัตน์ เอมมี่สุธิดาจึงสุระค่ะ
โอเคอยากให้ช่วยพูดถึงการเปิดตัวในวันนี้สักนิดนึงค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นฤกษ์งามยามดีนะคะ เปิดตัวธุรกิจใหม่ BNFC Finance นะคะ หรือย่อมาจาก Brand Name for Cash co ค่ะ เราคือเอ่อศูนย์แบรนด์เนมแลกเงินครบวงจรแห่งแรกในประเทศไทยนะคะ มีบริการทั้งรับซื้อเทรด แล้วก็ผ่อนเงินสด แล้วก็รับฝากด้วยค่ะ
อืม
ทำไมถึงได้ตัดสินใจมาเปิดธุรกิจตรงนี้คะเรามองว่าเอ่อแบรนด์เนมสินค้าในประเทศไทยในปัจจุบันกำลังได้รับความนิยมหรือว่ายังไงเอ่ย
ค่ะ ก็จริงๆแล้วมาจากเอ่อตัว passion ของตัวเองด้วยที่เป็นคนชอบแบรนด์เนม แล้วก็เรามีประสบการณ์ในการเข้าไปทำธุรกิจแบรนด์เนม ธุรกิจซื้อขายแบรนด์เนม เราเห็นทั้งเอ่อผู้บริโภค ความต้องการของผู้บริโภค แล้วก็เอ่อเราผ่านกระเป๋ามาหลายหมื่นชิ้นทำให้เราได้รู้ว่าเออในเทรนด์เรื่องของการแลกเปลี่ยนเนี่ยมันเข้ามาแล้ว แล้วก็เราสามารถที่จะปรับโมเดลอะไรได้ไหม เราก็เลยเอาโมเดลของการเงินเข้ามาในเรื่องของ Luxury ค่ะ
อืมคาดหวังกับธุรกิจตรงนี้มากน้อยแค่ไหน
ก็คาดหวังว่าธุรกิจนี้จะเป็น standard ให้ทุกคนนะคะเอ่อรู้จักการลงทุนในเรื่องของ Luxury ค่ะ ว่าสินค้า Luxury นั้นคือเป็นการลงทุนที่แบบยั่งยืนสำหรับยุคนี้ค่ะ แล้วก็คาดหวังว่าเอ่อจะสามารถขยายต่อยอดไปในเรื่องของ Luxury ได้อีกหลายประเภทค่ะ
จริงๆพอเราเปิดแล้วความสนใจของลูกค้าเป็นยังไงบ้างครับ
อืม
เอ่อความสนใจของลูกค้าคือจริงๆแล้วเราเปิดจากตรงนี้เป็นธุรกิจใหม่ก็จริงแต่ว่ามันมีความต้องการของลูกค้ามาก่อนหน้านี้อยู่แล้วทั้งเรื่องของรับซื้ออะค่ะอันนี้ก็จะเป็นลูกค้าก็จะค่อนข้างที่จะขายบ่อยอยู่แล้วแล้วก็ในส่วนของรับฝากอันนี้คือได้ยินความต้องการของลูกค้ามามากมาเยอะมากๆแล้วก็ประสบการณ์ของเราเราเคยรับมาเยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยจะมาทำจริงจังที่ชื่อว่า BNFC Finance ค่ะ
อย่างพี่ฟุกมองธุรกิจตรงนี้ยังไงบ้างเป็นธุรกิจใหม่ที่ไม่มีคนยังไม่ได้ทำ
ซึ่งเออผมมองว่ามันมันง่ายนะครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยน่าจะมีหลายๆคนดีกว่าน่าจะมีเขาเรียกว่าแบรนด์เนมอยู่ในคลังของตัวเองอยู่แล้วแล้วก็ เอ่อบางทีเราไม่ได้ appreciate หรือไม่ได้รักมันแล้วนะครับก็เอ่อบางคนอาจจะไม่ได้นึกถึงว่าเราควรจะออกมาขายหรือเอาออกมาปล่อยเพื่อเอาเงินไปหมุนทำอย่างอื่นซึ่งผมว่าอันนี้มันเป็นจุดที่ทำให้คิดง่ายขึ้นเพราะว่ามีตัวกลางที่ชัดเจนแล้วก็มีเว็บไซต์ที่สามารถเข้าไปดูได้เลยว่าเอ่อสินค้าอันไหนที่เขารับตอนนี้ราคาประเมินประมาณเท่าไหร่เราก็จะรู้เลยนะครับแล้วก็ดีที่สุดคือน้องบอกว่าบริการถึงบ้าน อันเนี้ยคือสะดวกมากเพราะว่าเอ่อสมมติว่าเรามีของอยู่ที่บ้านบางทีเราขี้เกียจขนที่จะเอาไปแล้วก็ไปประเมินโน่นนี่นั่นเราก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าเท่าไหร่ยังไงแต่เนี่ยคือเราอยู่ที่บ้านแล้วเดี๋ยววันรุ่งขึ้นเขาก็บอกเราว่าได้แล้วก็ได้เงินโอนเข้าเลยมันก็ง่ายดี
อืม อืมอันนี้แสดงว่าเป็นการขายเพื่อเป็นการลงทุน
นะครับ
ใช่ค่ะ ใช่
อืมจริง
หมายถึงของเราอะค่ะ คือเราเป็นอ่าศูนย์แบรนด์เนมแลกเงินนะคะ เราจะไม่ได้มีขายแบบเหมือนเป็นร้าน second hand ทั่วไป
เป็นช็อป
แต่ว่าเราจะมีนะคะที่จะแบบเหมือนกับรถออกมาประมูลหรือออกมาแล้วแต่แต่ละเดือนนะคะ
อืม
ซึ่งเรามีแผนตรงนี้ไว้อยู่แล้ว ยังไงก็รอติดตาม ซี เอฟ ของถูกได้
จริงๆมันต้องจำกัดไหมต้องเป็นแบรนด์ไหนหรือว่ายังไงที่จะ
ค่ะ ก็ในเว็บไซต์ของเรา brandname for cash dot co นะคะ เรามีข้อมูลให้ทุกคนเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมได้ เรามีเอ่อข้อมูลบริการ แล้วก็มีข้อมูลว่าเรารับอะไรบ้าง เรารับซื้อแบรนด์ไหนรุ่นไหนชัดเจน ไซส์ไหนบ้างต่างๆค่ะ
อืม
แสดงว่าอันนี้คือการลงทุนไม่มีความเสี่ยงแน่นอน
โอ้โห
การันตีอ่ะบอกลูกค้าบอกลูกค้า
<laughs> การันตีเลยค่ะว่านี่คือการลงทุนยุคใหม่แบบยั่งยืนนะคะ ที่อยากให้สนับสนุนเป็น standard ให้ทุกคนรู้จักการหมุนเวียน การหมุนเวียนทั้งสินค้าที่ตัวเองไม่ได้ใช้ แล้วก็การ get benefit จากของสินค้าแบรนด์เนม เงินในกระเป๋าของเราก็สามารถที่จะไม่ต้องไปควักซื้อใบใหม่ เราสามารถหมุนเวียนใช้งานได้ตลอดนะคะ
เอออ่ะอยากพี่ฟุกฝากว่าการลงทุนครั้งนี้มันโอเคมันมีอยู่แล้วเอามา
ใช่ก็คือการลงทุนในแบรนด์เนมเนี่ยหลายๆคนคงทราบอยู่แล้วนะฮะมันชอบขึ้นมาใน Facebook TikTok ไอ จี ของเราว่าเอ่อแต่ละแต่ละแบรนด์เนี่ยขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ต่อปีนะครับบางแบรนด์ปีนี้ขึ้นไป ห้าหก ครั้งแล้วนะครับภายในเวลาไม่กี่เดือนนะครับขึ้นกันทุก สิบห้า วันเลยทีเดียวนะครับก็เอ่ออย่างเช่นเมื่อกี้น้องออนบอกว่าอะไรนะ Chanel ขึ้นมากี่เปอร์เซ็นต์นะ
เอ่อใน ห้า ปี หนึ่งร้อยแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
คือนั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่าสินค้าที่อยู่ในตู้ของเราเฉยๆวันนี้วันนี้มันอาจจะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นโดยที่เราไม่รู้ตัวก็ได้บางทีมันก็อาจจะเป็นสิ่งที่เราให้มานั่งคิดว่าเฮ้ยเราอาจจะอยากได้ใบใหม่หรือเปล่าก็เอาอันนี้ไปปล่อยเพราะว่าถ้ามันอยู่ในตู้เราโดยที่เราไม่รู้ก็แปลว่าเราไม่ได้รักมันแล้ว <laughs> ถ้าเป็นผมนะผมก็จะปล่อยแล้ว
ปล่อย
นะฮะดังนั้นก็คือมันก็จะวีนทั้งทั้งทั้งสองฝ่ายกับคนที่เขาเอาของเราไปรับของเราไปรวมไปถึงตัวเราเองเราก็จะได้ของใหม่ที่เราอาจจะ appreciate หรือรักมันมากกว่านี้ก็ได้นะครับก็นี่ก็คือเป็นธุรกิจที่น่าจะตอบโจทย์คุณผู้หญิงหรือแม้กระทั่งผู้ชายหลายๆคนที่มีของแบรนด์เนมอยู่ในครอบครองนะฮะ
ใช่
สุดท้ายฝากหน่อยค่ะ
ก็อยากจะฝากนะคะ ความตั้งใจของอันนะคะ คืออันตั้งใจทำธุรกิจนี้อย่างมากเนาะ จากประสบการณ์หลาย ๆ อย่างที่ผ่านมา แล้วก็ฝากทุกคนด้วยนะคะว่าการขายสินค้าแบรนด์เนมไม่ใช่เรื่องน่าอายนะคะ แต่เป็นเรื่องที่ฉลาดในยุคนี้เลยค่ะ ที่ทุกคนเนี่ยรู้จักในการหมุนเวียนแล้วก็ใช้เงินแบบฉลาดนะคะ
ช่องทางการติดตามยังไงบ้างคะ
ช่องทางการติดตามนะคะ เว็บไซต์หลักของเรานะคะ brandname for cash dot co ค่ะ แล้วก็โซเชียลมีเดีย brandname for cash dot co เหมือนกันค่ะ